ไม่ได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วใครเป็นวัฒนธรรม
ไม่มี
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย แล้วแม่งยากด้วยนะวัฒนธรรมเนี่ย ไอ้ลาเต้กูว่าแม่งรู้สุดแหละเอาจริงกูเกลียดก็เกลียดเถอะกูไม่ชอบก็ไม่ชอบเถอะแต่กูว่าแม่งเก่งเรื่องวัฒนธรรมอ่ะแม่งเก่งความเป็นไทยอ่ะ
แยม ไปแล้วเว้ย แยมเดี๋ยวมันคงแยม
รู้แค่นี้แหละ
เดี๋ยวมันคงไปนอนเองอะปล่อยมันปล่อยมัน
เขาจะเอารองเท้า
กูว่าไม่ได้อยู่ห้องแน่เลยเฮียหลังจากเป็นสโมแล้วกูเชื่อกูดิ <laughs> ใช่ไหม ไอ้เหี้ย
อยู่กูก็อยู่ห้องอยู่
กูว่าไม่ได้อยู่อ่ะ
กูไม่ได้ไปไหนหรอก
กูนี่ดิ มึงเข้าใจปะ
ไม่มีอะไรหรอก
มันต้องมีกูว่ามันต้องมี
แค่หลังเลิกเรียนมานั่งแป๊บๆแล้วก็กลับ
แบบเบี้ยแหละล่าสุดมึงบ่นกับกูเรื่องอะไรประชุมเป็น4 ทุ่มไอ้สัตว์ <laughs> มึงอย่าแล้วกูจำได้ไอ้เหี้ย
ไม่อันนั้นคุยกับอาจารย์หมีไง
กูอยากเห็นหน้ามึงมีหน้าไหม
มึงอาจารย์หมีแม่งพูดไม่รู้เรื่องเว้ย พูดแล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยวนไปแล้วก็เอาวนกลับมาเรื่องเดิม
ใช่ มึงชอบไหมอาจารย์หมี
กูรำคาญ
มึงเจอคาโก้
ใช่
<laughs> พี่เอ็มบอก
ใช่
กูแบบฮะอาจารย์หมีคือใครครับไม่เคยเห็นหรอไม่เคยผ่านนะ ไม่รู้อะ
ไม่คือถ้าแบบ เขาสอนโอเคนะพี่บอกว่าสอนโอเคแต่เวลาเขาอธิบายอ่ะมันจะวนไปวนมาเว้ย
ขยะ
เหมือนที่กูพูดอ่ะ <laughs> วนไปวนมา
มันมีอาการเอ้ยอาจารย์คนหนึ่งที่อยู่กับอาจารย์เฟียสอะ ชอบอยู่กับอาจารย์เฟียสอะ
ใครวะ
เขาจะเป็นคนขาวๆเลยชอบจัด
เฮ้ยลืมขยะแล้วหมูหกแล้วน่ะ
ผมสั้นเหรอ ผมเท่าบ่าหรือเปล่า
ชอบใส่ชุดสูท
หมูมันหกแล้ว
อืม
ชอบใส่ชุดคลุมเหมือนชุดสูทอะ
มันเลอะเก็บขึ้นดีๆ เออไปอยู่กับ
มึงไม่มีรูปให้กูดูจริงๆเหรอ
ไปอยู่กับกี้
เขาไม่เคยคุยอะไรเลย
เอายังไงกี้อิ่มแล้วเหรอ
ในไลน์เลยเหรอ เขาไม่เคยคุยอะไรในไลน์เลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะลองไปเปิดดูดิ
กูเอาเปิดดูกูก็ไม่รู้อยู่ดีว่าใคร
กลุ่ม